สวัสดีเจ้า วันนี้อยู่กับโครงการบ้านสบายใจพะเยาเจ้า บ้านสบายใจพะเยาของเฮาตั้งอยู่ตี่ซอยร้านอาหารกูดติ้ง ใกล้แยกศูนย์ราชการจังหวัดพะเยา บ้านเดี่ยวสไตล์ปั้นยาหลังนี้ที่จะพาทุกท่านมาชม มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง โรงจอดรถเจ้า สำหรับตีดินหลังนี้กว้างถึงหนึ่งงานห้าสิบตารางวา พื้นที่ใช้สอย ภายในตัวบ้าน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเจ้า โครงการบ้านสบายใจของเฮาเน้นการออกแบบที่ร่วมสมัย ดีไซน์ออกมาสวยงาม ภายนอกตัวบ้านเน้นเป็นสีเทาอ่อนและสีเทาเข้ม บริเวณด้านหน้าจะเป็นกระจก และจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ ภายในตัวบ้านเฮาก็เน้นความโปร่งโล่งสบาย เน้นสีขาว และบริเวณพื้นก็ใช้กระเบื้องแกรนิโตอย่างดีเจ้า ซ้ายมือของเฮาที่เห็นจะเป็นห้อง master bedroom ของเฮา กว้างโปร่งโล่งสบายใส่เตียงหกฟุตได้อย่างสบายเจ้า และก็จะมีห้องน้ำในตัวจัดสัดส่วนไว้อย่างเรียบร้อย และแถมสุขภัณฑ์ชุดใหญ่ และเฮาจะแถม rain shower ให้ลูกค้าตัวเจ้า อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะเจ้า โปร่งโล่งสบาย ด้านบนจะเป็นฝ้าหลุม มีไฟเพดานและไฟดาวไล่เจ้า สำหรับห้องที่สองจะเป็นแห่งหนึ่งห้องนอน สามารถวางเตียงหกฟุตได้อย่างสบายเลยเจ้า และนี่ก็เป็นห้องครัวของเฮาเจ้า พร้อมห้องน้ำในห้องครัวแห่งหนึ่งห้องเจ้า บ้านสบายใจพะเยาของเฮาโอนฟรีทุกรายการ พร้อมยื่นสินเชื่อให้ลูกค้าฟรี มีของแถมทั้งหมด แปด รายการ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียด สามารถติดต่อ Line ไอ ดี รัชชาเก๋ และเบอร์โทรบริเวณด้านหน้าได้เลยเจ้า